อ่ะไล่มาเลยอ่ะจับเลยลูกจับเลยไม่ต้องกลัว
เออ โอ้ก็คอยตัดคอยถ่าลูกค้าอีกตัวหนึ่งอยู่ในนู่น โอ้ยเชือกเลยลูกตรงที่มีแพ
ค่ะตอนนี้เราก็มานั่งเล่นรับลมกันอยู่ที่ศาลานะคะหลังจากที่เราดูปูนิ่มกันเสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างคะมิลินวันนี้มาดูปูนิ่มสนุกไหม
สนุกค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะพอมาเห็นปูนิ่มตัวเป็นๆของจริงแล้วเนี่ย
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นแล้วได้จับแล้วรู้สึกยังไงบ้างมันเป็นยังไง
มันนิ่มๆ
มันนิ่มๆกลัวไหมคะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวนาราฟาร์มปูนิ่มเนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยนะคะเพื่อนๆลองมาเที่ยวกันได้นะคะจะได้มาสัมผัสปูนิ่มตัวเป็นๆเลยหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปของ ช่อง Milin Pony Unicorn นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย